Day สิบแปด พาเฮเลนมากินอเมซอนครับ เริ่มต้นต้นวัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์จริงๆก็กะแค่ตัดต่องาน แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องทำก็คือคุยกับน้องคนหนึ่งที่ส่งมาบอกว่าอยากตัดต่อให้ ทำไมมีแต่คนอยากตัดต่อให้กูวะ กูไม่เข้าใจวะ กูเท่เหรอ คือผมมันไม่สบายมาสามวันแล้ว รู้สึกแบบว่าป่วยแสบจมูกปวดหัวสามวันแล้วสามวันสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดก็เลยแบบว่าไม่ค่อยคิดคอนเทนต์ใหม่ไม่ค่อยทำอะไรช่วงนี้คือแบบแค่ตัวเองยังจะไม่รอดเลยจะตายเนี่ยไอ้เหี้ยป่วยอ่ะเออก็วันนี้ก็คงจะแค่เคลียร์งานค้างอ๋อแล้วก็ต้องทำแบบสอบถามวิจัยผมทำแบบสอบถามวิจัยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะฝากทุกคนผมจะแปะไว้ตรงนี้ฝากทุกคนเข้าไปตอบให้หน่อยผมต้องการสามสิบคนตอนนี้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ใช่พ่อหนุ่มแทนหรือเปล่าครับ
เอ้ยพี่อ้าวเหรอ
ครับ
อุ้ยผมนึกว่าพี่จะไม่โทรมาแล้วเนี่ย
ทำไมถึงคิดว่าไม่โทรครับ
ครับ เอานึกว่าแบบว่าพี่ไม่ว่างอะไรอย่างงี้
เมื่อวานไม่ว่างวันนี้ว่างแล้วเอ็งว่างปะล่ะ
ว่างผมว่างอยู่ตอนนี้พี่
ขอสิบนาทีขอคุยแป๊บเดียว
ได้ครับ
อันนี้ส่งมาคือยังไงครับผม
อ๋อผมอยากลองแบบทำงานดูอ่ะพี่
หมายถึงว่าลองทำงานเป็นตัดต่อ
ได้ครับผม
อย่างเดียวเหรอครับ
ครับ คือพี่คือตอนเนี้ยผมอ่ะเหมือนทำเป็นอยู่อย่างเดียวก็คือตัดต่อแบบว่าฝึกมาทางนี้ทางเดียวเลย แต่ว่าโปรแกรมอื่นก็พอใช้เป็นแบบพวก Photoshop อะไรเงี้ย ส่วน After Effects ก็กำลังเรียนอยู่
แล้วทำไมถึงมาหาพี่ล่ะ
ก็ผมเห็นว่าพี่ต้องการคนตัดต่อไงแล้วแบบอยากหาประสบการณ์อ่ะพี่
อืม
ผมเหมือนผมเหลิงมากเลยแบบว่า ผมเคยทำ YouTube แบบช่องเล็กๆอะไรมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
อืม
แล้วแบบว่าพอรู้สึกว่าตัวเองก็มีประสบการณ์ตัดต่ออยู่บ้าง เลยจะไปลองรับงานก็เช่าโปรแกรมแท้มาเลย สุดท้ายผมก็ส่งไปหลายที่แต่ก็มันก็ไม่ได้งานอ่ะพี่ ผมก็เลยกลับมานั่งคิดดูว่า เอ้ย คือผมรู้สึกว่าผมเนี่ยยังมีประสบการณ์ไม่พอมากกว่า
อ๋ออ่าอยากตัดงานแนวตั้งหรือแนวนอนครับ long form หรือ short
เออได้หมดครับพี่
งั้นให้ตัดหมดเลยนะ
ได้ ผมอยากลองหลายแนวอยู่แล้ว
ขยันซะด้วยเหี้ยตัดแนวไหนมาบ้างครับ
มัน ผมเคยตัดแบบแนวเกมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมว่า vlog ก็ตัดได้นะ ถ้ามันเป็นแบบว่า cut ชนใส่พวก motion text ใส่ซูเปอร์อะไรแค่นั้นนะ
อ๋อเป็นใช่ไหม
ก็พอรู้จังหวะในการตัด
อ่าหลักๆคือหาผลงานเพิ่ม
ได้ครับ
ค่าตอบแทนล่ะครับ
เอ่อพี่ยังไม่ต้องให้ผมก็ได้
ทำไมไม่เอาตังค์
เอ่อคือผมรู้สึกว่าเนี่ยผมมากับพี่อย่างเงี้ย ผมว่าผมต้องได้อะไรจากพี่กลับคืนมาบ้างที่มันไม่ใช่ตังค์
อ๋อถ้าสมมติเป็น vlog ธรรมดาสมมติว่าฟุตยี่สิบนาทีตัดให้เหลือแปดนาทีเงี้ยกี่วันเสร็จ
ผมยังไม่เคยตัดคลิปยาวขนาดนั้น คือตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมาผมซื้อโน้ตบุ๊กมาเพื่อใช้ทำงานสายนี้โดยเฉพาะ แต่มันกลายเป็นว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่เคยทำเป็นใน skill ระดับนั้น
อ่า อ่
ผมก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่แต่คิดว่าน่าจะไม่เกินสามวันหรอกพี่
ถ้าสมมุติว่าอย่างร้อยแปดสิบวันอ่ะที่มันไม่ต้องใส่เทคอ่ะใส่ใส่ sound นิดเดียวอะไรเงี้ยเองสามารถตัดได้ไวแค่ไหน
คืนคืนเดียวก็น่าจะเสร็จพี่ถ้ามันแค่นั้นนะถ้ามันแบบคัดชนคัดชนใส่เทคนิดเดียว
เฮ้ย อ่าอ่าอ่าอะไรแบบนั้นอ่ะ
ได้ได้คืนเดียวน่าจะเสร็จได้พี่
อยากอยู่นานแค่ไหนครับ
มาปกติเขาก็ฝึกกันสามเดือนไหมพี่
สามเดือนสี่เดือนหกเดือนแล้วแต่คนเลยอันนี้ถ้าเป็นแบบฝึกงานอ่ะแต่ของพี่มันไม่ใช่ฝึกงานอ่ะดิ
แล้วของพี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
ของพี่คืออันนี้คือเรียนรู้เองพี่เคยเห็นแบบบริษัทที่เขาแบบว่าเด็กมันมีแบบอยากไปเรียนรู้เองตามบริษัทมันก็แล้วแต่ว่าเขาอยากฝึกกี่เดือนนะก็คือแล้วแต่เด็กเลย
อือฮึ อืมงั้นผมลองก่อนสามเดือนแล้วอีกสามเดือนเราค่อยว่ากันก็ได้พี่
อ๋อมีมีมีตอบมีตอบโปรด้วยเหรอ <laughs> สามเดือนแล้วตอบโปรสามเดือนด้วยเหรอ
ได้
โอเคแต่สามเดือนเนี้ยแผนของรายการ YouTube มันยังไม่ได้เยอะนะ
ครับผม
ก็คือเองจะตัดซ้ำซากกับร้อยแปดสิบวันกับ TikTok อะสลับกันไปนะ
อือฮึ
ไหวไหม
มันจะไหวอยู่พี่ถ้า งานที่มหาลัยมันไม่เยอะอะ
อ่า
ตอนนี้มันยังไม่ช่วงแบบว่า final project อะไรอย่างเงี้ยปกติของของพี่ที่พี่เรียนโทพี่ไปเรียนกี่วัน
พี่เรียนแค่วันเสาร์
วันเดียว
วันเดียวแต่งานบึ้มไงเอ็งเอ็งใช้ของแท้ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนได้ยินอยู่
ใช่ของแท้เลย
โอเคงั้นแปลว่าเราส่งโปรเจกต์ให้กันได้
อ่าฮะ
โอเคมันจะไม่มีปัญหาเรื่องการส่งโปรเจกต์รู้จักการส่งโปรเจกต์เนาะ
ไม่รู้จัก
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่สอนหมดเลย
ครับผม
ครับผมกำหนดไว้ที่สามเดือนก่อนแต่ว่าระหว่างนี้ถ้าเองแบบว่าได้งานรับงานหรือว่าจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยเองก็บอกพี่ก่อนสักล่วงหน้าสักหนึ่งอาทิตย์พี่ได้แก้ปัญหาก่อน เผื่อแบบว่าเองจะไปทำที่อื่นแล้วอะไรเงี้ย
เข้าใจ อ่าฮะโอเคพี่
โอเคประมาณนั้น
ครับผม
ครับผมแค่นี้นะเดี๋ยวพี่ทักไปในไลน์แล้วก็เดี๋ยวเริ่มคุยงานกันในไลน์เลย
ครับผมครับ
ครับผมเจอกันนะ
ครับผมเนี่ย
ก็ได้ข้อสรุปว่าเดี๋ยวมีน้องเข้ามาช่วยแต่ว่าอ่ะผมพยายามทำความเข้าใจน้องๆพวกนี้นะที่เขาพยายามอยากจะเข้ามาอยากช่วยเราตัดผมก็คือน้องเขาก็ต้องได้อะไรด้วยแหละน้องเขาแค่แค่คิดว่าหาประสบการณ์เพิ่มเฉยๆเพราะฉะนั้นน่ะเราจะไม่ยึดติดกับน้องว่าให้น้องอยู่กับเราไปตลอดสามเดือนแต่ว่ากำหนดไว้แค่สามเดือนก่อนส่วนน้องคนแรกอ่ะที่ชื่อเอิร์ธอ่ะยังไม่ได้คุยเลยว่าจะให้น้องอยู่กับเรานานแค่ไหนเออแต่น้องบอกเรื่อยๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเหมือนเหมือนกันสามสามเดือนแล้วก็ถ้าน้องได้งานหรือว่าแบบมีคนตัดต่ออยากตัดต่อประจำได้เงินอะไรเงี้ยก็ไปทำซะแล้วก็ให้น้องทำแค่ในส่วนที่ เรา ทำไม่ทันอ่าแต่ตอนนี้ฟุตอ่ะมันยังไม่ได้ท้าทายมากๆเหมือน AUMCCP ยุคทองอ่ะตอนนั้นฟุตมันท้าทายมากเลยนะแม่งตัดโคตรยากเลยมันสองกล้องบ้างหนึ่งกล้องก็ยากชิบหายน้องปอนคือคนตัดต่อหลักของเราตอนนั้นใช่ไหมครับน้องปอนแกเป็นคนตัดต่อที่แบบชอบอะไรที่มันให้มันยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเหมือนเหมือนน้องปอนก็ชอบความท้าทายอ่ะถามว่าเราถ่ายง่ายๆไปมีไหมมีถ่ายง่ายๆให้ปอนตัดแล้วปอนก็บอกว่า มันต้องดีได้มากกว่านี้เหมือนน้องปอนเป็นคนที่ชอบในงานศิลปะของตัวเองก็คือชอบชอบในผลงานการตัดต่อตัวเองออกออกมามันต้องดูดีอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่เต็มตลอดแม้เราจะถ่ายไปง่ายถ่ายไปยากเขาจะใส่เต็มมันตลอดอันนั้นก็เลยทำให้น้องปอนแยกทางกันแล้วก็ไปตัดต่อช่องอื่นเพื่อเพื่อที่จะหาประสบการณ์อื่นต่ออะไรน้องปอนก็เป็นประมาณนั้นไปใช่ไหมผมก็เลยมองพยายามทำความเข้าใจในมุมของคนตัดต่อว่ามันไม่มีใครนั่งตัดกับเราได้ตลอดเวลาขนาดนั้นน่ะต่อให้อยู่กับเราไปสองปีสามปีเดี๋ยวแม่งก็ต้องต้องเปลี่ยนอยู่ดีเปลี่ยนไม่เปลี่ยนคนก็เปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยสายตัดต่อมันเป็นแบบนี้เว้ยเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าโอเคถ้ามันเบื่อก็ให้มันไป แค่นั้นเราจะไม่ยึดติดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะเมื่อก่อนผมยึดติดมากเลยว่าต้องเป็นน้องปอนตัดเท่านั้น พอน้องปอนตัดแล้วมันกลายเป็น ดี เอ็น เอ แบบนี้ อ่ะ เมื่อก่อนยึดติด แต่ตอนนี้จะไม่ยึดติดแบบนั้นแล้ว แต่เราจะสร้าง pattern ใหม่ขึ้นมาให้เป็นของ AUM_CCP ที่ทุกคนคนอื่นเข้ามาต้องต้องเป็น ดี เอ็น เอ นี้ต้องปรับตัวเข้ากับเรา แล้วเองก็ต้องมี character ตัวเองที่แบบของของเราครึ่งของเองครึ่งเพื่อที่จะส่งเสริมคลิปอะไรเงี้ย เออ แล้วผมก็รู้สึกว่าตอนนี้คนตัดต่อสองคนน่ะน่าจะทำให้ผมทำอะไรได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อย่างที่บอกว่ามี plan จะลงสามคลิป TikTok ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นแววเลยครับ นั่งคิดคอนเทนต์อ่ะให้ได้เก้าสิบคอนเทนต์ตอนนี้แบบวันเดียวก็ไม่ได้ได้แบบวันวันละ สองสามคอนเทนต์ก็เหนื่อยแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเออไอ้เหี้ยแค่คิดคอนเทนต์แม่งก็เหนื่อยแล้วอ่ะแล้วก็ต้องมานั่งตัดอีกอะไรอีกอ่ะมันก็เลยแบบ balance เวลาไม่ได้แต่พอถ้าแบบตัดเรื่องตัดวางใจได้ก็ก็อาจจะวางได้ แต่สุดท้ายจากการที่เราต้องตัดเองอ่ะเราจะกลายมาเป็นผู้บริหารด้านการตัด เราจะกลายเป็น Head Editor วันนี้ก็ทำงาน <laughs> ทำงานก่อน
กินข้าวนะจ๊ะมื้อนี้เซเว่นอีกแล้วครับจริงๆจริงๆอะผมอยากกินข้าวข้างทางแบบว่าพวกแบบตามสั่งนะผมชอบนะคือจริงๆตามสั่งผมชอบเลยนะแต่ว่าข้อเสียคือหมู่บ้านผมมันไม่มีแบบ
พี่ว่ามันพูดตามสั่งสองรอบเยอะเกินไปเองคัดออกอันหนึ่งได้ไหม
อ่าตัวไหนนะพี่เดี๋ยวพี่เปิดใหม่
พวกแบบตามสั่งนะผมชอบนะนั่งร้านก่อนคือจริงๆตามสั่งอ่ะผมชอบเลยนะแต่ว่าข้อเสียคือ
อ่าตรงเนี้ยมันจะมีพูดเหมือนสองครั้งอ่ะคัดออกอันหนึ่งได้ปะ
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวผมลองดู
เลือกเลือกเอานะว่าอันอันไหนดีกว่าจดไว้นะอันนี้จดไว้
กินก่อนนะ
โอเคไอ sound เนี้ยไอตื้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 ออะไรตรงเนี้ยใช่ไหมเองอ่ะไปใส่เองไปใส่แบบนี้พี่เห็นไทำลายเองเลยแต่เนี้ยมันจะประมาณนี้ใช่ไหมซาวซาวเพลงมันจะอยู่อย่างนี้อ่าอ่าน่าจะใช่เลยเฮียเพราะมันเป๊ะเลยเสียงแต่ว่าจริงๆที่พี่อยากได้ก็คือตื้อดื้อดื้อดื้อเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ ใช่ใช่ใช่
กินก่อนนะ
เอานำมาก่อนโอเค
อ่าแล้วก็ไปขึ้นตึก
เกตเกต
อ่าเป็นตึกตรงนี้เป็นตึกแบบมันจะมีมันจะมีจังหวะเสียงในหูเองเองฟังดีๆว่าแบบ
อ่า ดนตรีนำ
อ่าตรงนี้มันจะฟังแบบปุ๊บแล้วเข้าฉากอะไรเงี้ย
ก่อนนะ
อ่ามันก็ทำให้แบบว่าเอ้ย
อ่าโอเค
เรารู้แล้วเหมือนคนดูอ่ะรู้แล้วว่าจะมีการเปลี่ยนฉากนะสมองเขาจะ
โอเคโอเค
ทำให้รู้สึกว่าแบบคลิปมัน smooth อ่ะ get ปะ
ครับผม